พามาดูดอกแคเยอรมันนะคะ อ่าขอใกล้ๆหน่อยค่ะ ตอนนี้มันบานหมดแล้ว อากาศร้อน ดอกจะหอมมากเลย ผึ้งมาตอมเต็มแล้ว นะคะ อ๋อจะเห็นไหมเนี่ย เมื่ออาทิตย์ที่แล้วยัง ยังดอกเล็กๆตุมๆอยู่เลย อาทิตย์นี้ร้อนมาก เลยบานหมดเลย นี่ยังต้นเตี้ยๆนะ ถ้าต้นสูงๆนี่จะเก็บไม่ถึง เห็นไหม อ่ะอันนี้จะเห็นชัดหน่อย เหมือนดอกแคนะ คนไทยเก็บกินหมด อะไรที่กินได้นี่คนไทยกินหมดเนาะ เอาไปทำได้หลายเมนูนะคะ ลวกจิ้มทอดแกง ผัด โอ้ย อ๋อต้นสูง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 เนี่ย วิซ่า
บอกน้องเจี๊ยบกับน้องบุญมี
วิซ่าวิซ่ากินอะไรคะ แม่ให้วิซ่ากินอะไร วิซ่าบ้วนออกมานะ เร็วๆ อือหือ กินหญ้าเหรอคะ แล้วนี่ วิซ่าดูยายจ๋าเก็บ ดอกแคนี่แล้ว อากาศดี โอ้ต้นนี้ยิ่งดอกเยอะ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะ มันย้อนแสง แต่สูงมากเลย คงจะเก็บไม่ถึง